ร่วมกับสาขาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้บทเรียนที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจในเรื่องของการอ่านฉลากบนผลิตภัณฑ์กันค่ะ เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียน Read labels thoroughly and be smart about every symbol. อ่านฉลากให้ขาด ฉลาดทุกเครื่องหมายค่ะ และเรื่องที่เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ คือเรื่องข้อมูลที่ต้องตรวจสอบบนฉลากสินค้าค่ะ ข้อมูลที่ต้องตรวจสอบบนฉลากสินค้ามีดังนี้ หนึ่ง ชื่ออาหารและปริมาณสุทธิ ชื่ออาหารบนฉลากไม่เพียงแต่บอกว่าอาหารนั้นคืออะไร แต่ยังบ่งบอกถึงประเภทและชนิดของอาหาร เช่น นมวัว ซึ่งช่วยให้ผู้บริโภคเข้าใจลักษณะของผลิตภัณฑ์ได้ดียิ่งขึ้น สอง ส่วนประกอบ ส่วนประกอบของอาหารจะถูกเรียงลำดับตามปริมาณที่มากที่สุดอยู่ด้านบน ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบได้หากมีการแพ้อาหารชนิดใด และสามารถเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้มากขึ้น สาม ฉลากโภชนาการ การอ่านฉลากโภชนาการอย่างละเอียดช่วยให้ผู้บริโภค สามารถควบคุมปริมาณการบริโภคอาหารแต่ละกลุ่มได้อย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพ ต่อมา สี่ วันผลิตและวันหมดอายุ ข้อมูลเกี่ยวกับวันผลิตและวันหมดอายุเป็นสิ่งสำคัญที่บ่งบอกถึงความสดใหม่และคุณภาพของอาหาร ห้า วิธีการเก็บรักษา ฉลากอาหารจะระบุวิธีการเก็บรักษาที่เหมาะสมสำหรับอาหารแต่ละชนิด เช่น การเก็บในที่เย็นหรือในตู้เย็น การปฏิบัติตามวิธีการเก็บรักษาที่ระบุจะช่วยยืดอายุของอาหารได้ หก คำเตือนและข้อควรระวัง ฉลากอาหารบางชนิดอาจมีคำเตือนหรือข้อควรระวัง การอ่านคำเตือนเหล่านี้จะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถบริโภคอาหารได้อย่างปลอดภัยและหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น และ เจ็ด ฉลากอาหารที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามกฎหมาย ฉลากอาหารต้องแสดงข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน หากพบว่าฉลากอาหารใดมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องผู้บริโภคสามารถแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบทเรียนเรื่อง Read labels thoroughly and be smart about every symbol. อ่านฉลากให้ขาด ฉลาดทุกเครื่องหมายค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ